สวัสดีครับลูกพี่
สวัสดีครับลูกน้อง
ข่อยว่ามันจบบ่มาแหม
โอ้
ติ
มาแต่เมื่อคืน
ติคือบ่มามื้อคืนบักอย่างม่วน
คนห้ามทาง
เอาคือสิห้ามอยู่นี่ห้อยก็บ่ตกมิดอิ่มซึมอยู่ เออ
ตัวซื้อ
โอ้ย
เมื่อยเฮ็ดเบียกเมื่อย
เอาคือได้ใส่เสียหลายคือบ่ได้
เตรียมอยู่เฮือนพุ่นแหม
เอา
รถไกลมา
เอาคือบ่ได้สิใจเอาขี้ไก่มาเพราะไงอลาสก้าเราเฉียว
อะไรสัก
โทรไปแล้วว่ามึงสิโทรมาหยังกูฉี่อยู่
ผู้ใดอะไรสักกะ
พ่อใหญ่อาชิตา ยามกูบ่ขี่ไปหยังมึงจังมาโทรมา ข่อยเริ่มเขาก็สิตัดสรุปเออ
ว่าแล้วขึ้น
ข่อยสิตัดสรุปติ
บ่จักกาลเทศะยามข่อยโทรมายังจะมาขี่ว่าซั่น ว่าขึ้นแล้วไหม
ว่าข่อยหัวเอิ้นข่อยหัวดอกข่อยไหล ข่อยก็ว่าอยู่ข่อยโทรไปแล้วก็ตัดสายทิ่มโทรไปตัดสายทิ่มกูฉี่ โอ้ข่อยเมีย เอาเพิ่นเพลแล้วล่ะติเฮ้ย
บ่ กำลังเริ่ม
เอาตินั่นดิลุงลุงกำลังมา
เข้าไปเลยลูกสาวถามหาแล้ว
เอาติ แม่มันละตื่นใจ
แม่ตื่นยังเอาแล้ว
ไปดับรถก่อนจะไปก่อน
ฮะเอามันสิติดเลยเอา
ไปไหม
มาแม่
ติดเอ้ยติดเหลือง
ยังติดเหลืองอีหลีโอ้ย
ติด
สิกาจักบาทคน
ไอ้
มาแล้วค่ะ ก็นอนตื่นสวยอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันได้อาบน้ำบ่น่าอันนี้ มันก็ใส่เสื้อตัวเก่า
เป็นตัวเก่า
เอาติ
เฮ็ดหยังอยู่ไอ้การใช้เฮ็ดหยังอยู่ตื่นสวย
กินตั้งหมกบอกว่าจะกินหลายเจ็บคอ
บ่ได้กินจ้ะ เพราะตะลมหัวลงไตอะไรไปแม่ไปเฮาไป แม่แม่จอยมาแม่ สวัสดีค่ะบ้านหักมาฮอดเบิดแล้ว โอ้ยบ้านหักบ้านฟ้าใสสันดอก จอยเลย นี่ บาดมาทันเด้อนี่เขาเป็นคนมีบุญ มีบุญอีกแล้ว ไหว้พระรับพรนะพี่น้อง ที่อยู่โผเพเวขึ้น
ทำถวายเสร็จเรียบร้อยพระสงฆ์ทั้งนั้นจะอาบน้ำมนต์ให้ แล้วก็ กรวดน้ำกรวดขันห้าแล้วจะจันโต พ่อนนท์แม่บีสองคนเป็นชุด ลุงอำนาจกับย่า อาม่าคนเดียวกับย่าคนละชุดได้ ส่วน สามคนพ่อแม่ลูกเขา แล้วทีนี้ใครอีกพ่อพ่อแม่แม่ เชิญแล้วแต่
มาแม่
นิมนต์ใครเชิญใครลูกอยากให้ใครเข้ามาร่วมด้วยบอกพ่อพ่อแม่แม่ FC ได้เลย
ไปเลยจ้ะ
มาคุณย่ามาน้องหญิงมา พ่อนนท์เข้าที่เลยไล่เข้าที่เลย มา อันนี้พ่อหน่อยไม่หน่อยก็ได้นะลูกแม่ ย่าที่คุณย่าก่อนนี่แล้วก็มา แล้วพ่อนนท์พ่อ พ่อเอกมาหญิงมา
อุ้ยตั้งแต่เปิดคลิปแล้ว เปิดคลิปมา เดี๋ยวลง อ่ะแม่ค่ะแม่
อันนี้แล้ว
เอาไปเลย
พร้อมแล้วทุกคนประนมมือพนมมือกันด้วยพ่อพ่อแม่แม่
นะพนมมือตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน
เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้จะมีคลิปหน้าพบกันไหมค่ะ สวัสดีค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะ